สวัสดีครับ ผมกบ Finish Car นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารีวิว Toyota Yaris 1.5e Limited คันนี้นะครับ เราขอเปิดราคาที่ 199,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จัดได้ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเพียงเดือนละไม่เกิน 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ โทรมาที่เบอร์ 084-678-5231 กบ Finish Car ครับผมก่อนรับชมนะครับรีวิวนะครับ ฝากเพจ Finish Car นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามโพสต์ขายรถที่เรานำเข้ามานะครับ แล้วก็ฝากช่องทาง YouTube นะครับ Channel Finish Car นะครับ เพื่อจะได้ดูรีวิวของเรากันนะครับ สภาพรอบคัน Toyota Yaris คันนี้กันก่อนนะครับผม
นะครับเพิ่งขัดสีเสร็จนะครับ สภาพสีโดยรวมสวยเลยคันนี้ ล้อแม็ก TE นะครับ พาไปดูรอบคัน รุ่นตัว E Limited จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ แล้วก็รีโมทกันขโมย เรามารีวิวให้ดูกันอีกทีนะครับ
เข้ามาดูภายในกันนะครับ โอเคนะครับ เราเข้ามาดูภายใน Toyota Yaris คันนี้กันนะครับ เป็นรุ่น 1.5e นะครับผมตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ 3 ก้านนะครับ มี Airbag ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวขอบนี่จะหุ้มด้วยหนังนะครับผม ตัวคอนโซลกลางนะครับ แล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยเขาจะย้ายจากตรงข้างหน้าคนขับนะครับ ย้ายมาไว้ตรงกลางนะครับ เหมือนกับว่าเวลาขับขี่นะครับ ก็จะไม่บังทัศนวิสัยนะครับ เวลาเรามองไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ปรับระบบปรับอากาศตรงนี้เขาออกแบบดีไซน์มาไว้ตรงกลางหมดเลย แล้วก็มีช่องเก็บของตรงด้านข้างนะครับ ผมว่ามันให้แบบแนวสปอร์ตดูนะครับ ตัวหน้าจอวิทยุทัชสกรีนนะครับ 7 นิ้วนะครับ เป็นของ Pioneer นะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ ผมจะอยู่ที่ 112,021 กิโลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ แล้วก็มือเดียวออกห้างด้วย ระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ ก็จะมีปุ่ม shift lock นะครับ ป้องกันการ ล็อกเกียร์นะครับ แล้วก็ ตัวเกียร์เขาเป็นขั้นบันไดมี D mode นะครับ จะปรับเป็น manual mode ที่เกียร์ 3 แล้วก็เกียร์ 2 แล้วก็ตัว L นะครับ ขึ้นทางลาดชันนะครับ นี่นะครับ โอเค แล้วก็ ตัวหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ ก็สามารถปรับขึ้นปรับอะไรได้เลยนะครับ ก็ที่วางแก้วน้ำของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบ นี่นะครับ 2 ช่องนะครับ นี่นะครับ ก็มาดูไฟส่องแผนที่ข้างบนนะครับ มี2ฝั่ง ม่านนะครับ ก็จะมีที่ กระจกแต่งหน้านะครับ 2 ฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ความพิเศษนะครับ เก๊ะเขาจะเป็นแบบ2ชั้นนะครับ มี ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ เปิดได้ นี่นะครับ ส่วนตัวแผงประตูนะครับ ก็จะมีพวกสวิตช์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม central lock นะครับ ล็อกกระจกแล้วก็ ตัวกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับเป็น auto นะครับ ขึ้นลงได้นะครับ อัตโนมัติหมดเลยนะครับ อันนี้บานคนขับ อันนี้นะครับ บานคนนั่งด้านหน้านะครับ จะปรับให้ดูเลยนะครับ ขึ้นลงได้หมดเลย นี่นะครับ นี่บานด้านหลังนะครับ โอเค เราไปดูเบาะแถว2กันนะครับ เบาะแถว2ก็ค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับเนี่ยครับมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะหลังคาก็สูงนะครับ ผมสูง 177 ก็หลังคา ก็ยังมีพื้นที่นะครับ ด้านบน และตัวนี้เขาจะมีตัวเหมือนกับเป็น หน้าจอด้วยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าใช้งานได้หรือเปล่า แต่ว่าเป็นเปิดไฟได้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยเช็คอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ความพิเศษเบาะแถว2เขาจะ พับได้นะครับนี่นะครับ ปรับได้ ด้านท้ายฝากระโปรงท้ายนะครับ Toyota Yaris คันนี้ถูกออกแบบเป็นรถประเภทแฮชแบ็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายจะอเนกประสงค์มากนะครับ โอเค ด้านท้ายเขาจะมีตัว ถาดนะครับ ที่กั้นนะครับ2ชั้นนะครับ สามารถถอดออกได้ นี่นะครับ แล้วก็เขาจะมีม่านปิดตรงเบาะหลังด้วยนะครับ ถอดออกให้ดูนะครับ ความพิเศษของเบาะแถว2นะครับเขาสามารถ พับนะครับเรียบได้นะครับ นี่นะครับ พับนอนเรียบไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีถาด liner นะครับเอาไว้เก็บของนะครับ เก็บชั้น ก็จะมีแผ่นปิดล้ออะไหล่นะครับ แล้วก็กล่องเก็บพวกเครื่องมือช่างนะครับ จะอยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ นี่นะครับ เราพับเรียบแล้วก็สามารถวางสัมภาระนะครับ ได้ถึงข้างหลังเลยนะครับผม ไม่ว่าจะใส่จักรยานหรือว่าจะ พับเบาะเรียบนะครับ เป็น camper van ที่นอนได้หมดเลยนะครับท้ายนะครับกันชนท้ายชุดแต่ง RS นะครับ ก็จะมีตัวไฟทับทิมนะครับ จะอยู่ด้านข้างซ้ายขวา แล้วก็กันชนมันจะมีขนาดใหญ่กว่ารุ่นปกตินะครับ ก็ให้ความสวยงามตัวไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นเหมือนโดนัทนะครับ เป็นจุด LED นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยว LED นะครับ สวยเลยนะครับ ท่อไม่ใช่ท่อแต่งนะครับ เสียงก็จะปกตินะครับ หน้าก็ด้านหน้ากับด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นชุดแต่ง RS นะครับ พร้อมกับโลโก้ของ RS ด้วยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ก็จะมีให้ครบเลย เดี๋ยวผมลองเปิดไฟให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบซีนอนด้วยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็จะเป็นสีขาวนวลนะครับ เป็นแบบซีนอนเหมือนกัน นะครับ ไฟเลี้ยวมีให้ ที่กระจกมองข้างสวยเลยนะครับ ดูล้อแม็กกันนะครับ ล้อแม็กจะเป็นลายของ TE 28 นะครับ สเปคล้อ 15 นิ้วนะครับผมขนาดยาง 195/55 นะครับ ก็หล่อเต็มซุ้มพอดีนะครับ ออกสีทองไม่ไหม้นะครับผมก็แต่งสไตล์แต่งนิดๆนะครับโหลดหน่อยๆนะครับ ผมว่าถือว่าลงตัวเลยนะครับ กับเจ้าน้องขาวอวบคันนี้นะครับผมส่วนตัวภาษีตัวนี้นะครับ ปี 67 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เหลืออีกประมาณ 4-5 เดือนได้นะครับ หลังคาก็เขาจะ wrap เป็นสีดำนะครับ ก็ให้ความรู้สึกดูสปอร์ตดูตกแต่งเข้ากับตัวรถดีนะครับ แล้วก็มาด้านหลังก็จะมีตัวสปอยเลอร์ หลังด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ แล้วก็จะลองสตาร์ทกันให้ดูนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ ถึงจะเป็นตัวเล็กนะครับ จิ๋วแต่แจ๋วแน่นอน เพราะว่าผมลอง test มาแล้วนะครับ ความเร็ว0ถึง100เนี่ย อัตราเร่งค่อนข้างดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันให้ดูนะครับ เครื่องยนต์โตโยต้าอย่างที่รู้ๆกันนะครับ เป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว แล้วก็ชิ้นส่วนอะไหล่ maintenance หาค่อนข้างง่ายมากนะครับ แล้วก็ค่าบำรุงรักษาเนี่ยก็ไม่แพงด้วยนะครับผม ตัวเนี้ยเครื่องยนต์ 1.5 ก็กินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 13-14 กิโลลิตรเท่านั้นเองนะครับ ก็ช่วยประหยัดด้วยนะครับ น้องๆรถอีโคคาร์เลยนะครับผม โอเค เรามาดูฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างนิ่งนะครับ แบตเตอรี่ก็ใหม่นะครับ ตาแมวยังเป็นไฟสีน้ำเงินอยู่นะครับ พวกฝาเครื่องกรองหรือว่าอะไรก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่อยู่นะครับผม เพื่อนๆที่ดูรีวิวแล้วนะครับ แล้วใครสนใจนะครับ คันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 084-678-5231 ตามด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ติดต่อมาได้ที่เพจ Finish Car ด้วยนะครับ โอเค อย่างนั้น วันนี้เราลากันไปก่อนครับ